น่าจะมีช็อตเด็ดนะ นี่งัดเต็มอุ้ม อ้าวปิด นี่ ล้วงมุม โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะ วันนี้วิ่งปากบ่อครับอยู่แถวบ้านเราเองนะ งานทำถนนอีกแล้วนะ วิ่งกันสองคันครับเจ้าเขียวมะนาวกับ เจ้าอินทรีแดงนะ ป๋าเจ๊กเสียพงครับ โอ้ขุดสระเลยนะนี่ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีเหมือนเดิมนะ ปากบ่อครับ ไม่ไกลนะวันร้อยกว่าเมตรได้มั้ง โน่นครับเสียพง เจ้าอินทรีแดงนะ เอฟ วี แซด ร้อยเก้าห้านะ งานช่วงนี้เริ่มหมดแล้วครับ เหลืออยู่ไม่กี่งานนะ ก็งานไถเข้าพอดีครับ สามเมตรครับมาตรฐานสามเมตรเหมือนเดิมนะ โอ้เจอลูกลางแดงนะ น่าจะมีช็อตเด็ดนะ ลุยปากบ่อครับวันนี้ป๋าเด่นหว่านข้าวนะ นี่ รีดเบริม จะเป็นงานทำทางนะครับ นี่ทำทางนะ ที่นาช่วงนี้กำลังฮิตครับ ติดชลประทานเรานะ ไปแล้วครับ อ๋อ เสียพงครับเสียพง พาลูกสาวมาด้วยเปล่า อาชีพรถดำครับ ดึงแบบเต็มอุ้มเลยนะ โอ้ ปลาตีท้ายแรงนะ <laughs> ปลาจิก กระนำท้ายอย่างดังเลยครับ โอ้แดดร้อนจัดนะ สงสัยฝนจะมาหรือเปล่าวันนี้นะ แดดร้อนครับ นี่ขุดง่ายนะ ทิ้งบุงกีลงเลย ใส่แบบเน้นๆครับ นี่ อ่า แต่งไปในตัวเลยนะครับ นี่ นี่งัดเต็มอุ้ม ปั้น นี่เติมมุมครับ จะขุดทะลุหากันเลยหรือเปล่าไม่รู้สระลูกเก่าอยู่ด้านนู้นนะ สระลูกเก่าอยู่ด้านนู้นครับ อยู่ข้ามฟากกันไป นี่ จะเติมคันแล้วก็ดึงถอยออกนะ เดี๋ยวย้อนอ่านเกมขาดนะ แต่งมุมสาไว้แล้วก็ดึงออกมาครับ นี่ ดึงมุมที่สองออกมานะ อืม นี่เดี๋ยวงัดมุมที่สามครับ อ่ากดลงนี่ ปาดสโลปลงนะปัดลงครับ อ้าวปิด นี่ ล้วงมุมที่สามเลยนะ นี่ เดินเอาแนวครับ ต้องอ่านดินให้ขาดนะไม่ใช่ธรรมดานะครับคนขับรถแมคโคร ต้องรู้จักวางแผนนะครับ วันนี้ไม่มีช็อตเด็ดแน่นอนวันนี้นะ นี่ เดินเอาแนวครับ เดินขีดแนวนะ โอ้โห ขีดเส้นนั่นเองครับ เราจะใช้แนวรถไมคโครเดินนี่นะเดินเอาแนวไว้ จะได้ตรงครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ